นะฮะนะครับ ทนายตั้มเปลี่ยนทางเป็นยืมเงินแล้วครับคุณวราวุฒิคืออย่างนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นะครับเมื่อเช้ามีนักข่าวถามบอกว่า ทนายความของทนายตั้มให้สัมภาษณ์ในรายการต่างๆเช่นรายการโหนกระแสว่า ทนายตั้มไม่ใช่ได้เงิน71ล้านมาโดยการให้โดยเสน่หาน่าจะเป็นลักษณะนะเอาเงินมาลงทุน นะครับมากกว่าเป็นเรื่องของการยืมเงินหรือไม่เป็นเรื่องร่วมลงทุน พี่เดคิดอย่างไรคืออย่างนี้นะครับ บางคนก็บอกเอ๊ะทนายตั้มพูดไปทางนึงให้โดยเสน่หาเมียพูดไปทางนึงทนายพูดไปทางนึงผลคดีจะเป็นอย่างไร นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ คืออย่างนี้ อย่างคดีทนายตั้มเวลาตำรวจเขากล่าวหาปุ๊บเนี่ยเขาจะมีบันทึกแจ้งข้อเท็จจริงและข้อกล่าวหาเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา134นะครับมาตรา134นะครับ มาตรา134นะครับ นะเมื่อผู้ต้องหามาปรากฏตัวต่อหน้าพนักงานสอบสวน ให้แจ้งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำ ที่กล่าวหา และแจ้งข้อกล่าวหาการแจ้งข้อกล่าวหาต้องมีหลักฐานตามสมควรว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำความผิด เป็นไปตามมาตรา134วรรคแรกและวรรค2นะครับเมื่อทนายตั้มปรากฏตัวต่อหน้าพนักงานสอบสวนพร้อมทนายความ เขาก็จะแจ้งสิทธิ์เสร็จแล้วเขาจะเล่าให้ฟังว่าข้อเท็จจริงเป็นมายังไงคุณไปฉ้อโกง ผู้เสียหายอย่างไรต่างเขาจะเล่าเสร็จแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาคดีทนายตั้มมีการแจ้งข้อหาทั้งหมดประมาณ3หน้า อันนี้ผมได้รับทราบจากทนายความของทนายตั้ม นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรับทราบข้อเท็จจริงและข้อกล่าวหาแล้วทนายตั้มก็ ให้การไปซึ่งผมได้ทราบว่าเขาเตรียมคำให้การมานานแล้วแล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่ทำไดมาแล้วก็ส่งมอบให้พนักงานสอบสวนเขาก็เอาทำไดไปเสียบ พรืดหลายแผ่นเลยจบเลยไม่ต้องพูดอะไรแม้แต่คำเดียว นะครับเรื่องเงิน71ล้านนะครับแล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต่อสู้คดีว่า เป็นการให้โดยเสน่หานะครับนะเพราะฉะนั้น คำให้การของผู้ต้องหาคือคำให้การต่อหน้าพนักงานสอบสวนส่วนเวลาเขาไปออกทีวีเนี่ยเขาจะพูดว่าให้โดยเสน่หาหรือไม่นั้นไม่ได้อยู่ในสำนวน ชัดเจนนะครับ หรือการให้สัมภาษณ์ต่างๆนั้นไม่ได้อยู่ในสำนวน ชัดเจนนะมีใครสงสัยถามได้นะครับอันนี้เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องคดีอาญา วันหนึ่งท่านอาจจะต้องตกเป็น ผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญาท่านจะได้ความรู้จากพี่เดนะครับพี่เดก็จะให้ความรู้นะครับ สบายๆกันนะครับ ชัดเจนไหมครับใครมีอะไรสงสัยเนี่ย อันนี้เป็นการตอบปัญหาข้อกฎหมายสำหรับพี่น้องประชาชน ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นทนายตั้มไปออกรายการโหนกระแสไปออกรายการดนัยหมาแก่บอกไปเรื่องให้โดยเสน่หาแต่ปรากฏว่าเวลาไปให้การต่อพนักงานสอบสวน ไม่ได้ให้การแบบนี้เข้าใจนะ เพราะฉะนั้น ทนายตั้มจะไปพูดในทีวีกี่ช่องกี่อะไรต่างๆไม่ตรงกับที่ให้การต่อพนักงานสอบสวนอันนั้นก็เป็นเรื่องนอกสำนวน ชัดเจนไหมครับ นะครับชัดเจนนะครับนะเมียทนายตั้มจะพูดยังไงก็ เรื่องเขาเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยคนที่ฟังรายการผมเนี่ย นะครับก็อาจจะตกเป็นผู้ต้องหาก็ได้ จะได้เรียนรู้ว่าถึงเวลาแล้ว นะถึงเวลาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต่อสู้คดีอะไรก็ฟังรายการพี่เดย์เพราะพี่เดย์ให้ความรู้ไงเพราะวันหน้าไม่แน่บางคนก็ปากดีบางคนก็ชอบคอมเมนต์ด่าชาวบ้านเขาก็วันหนึ่งก็ต้องตกเป็นผู้ต้องหาคดีหมิ่นประมาทคดีพรบคอมเพราะหลายๆคนเนี่ยก็ชอบคอมเมนต์ด่าคนนั้นเสียดสีคนนั้นคนนี้มันก็อาจจะถูกดำเนินคดีเพราะนั้นฟังพี่เดย์ไว้ก็วันหน้าเนี่ยสิ่งที่เราพูด ในทีวีสิ่งที่เราพูดทาง Facebook หรือทาง โซเชียลเนี่ยกับสิ่งที่เราให้การต่อพนักงานสอบสวนไม่จำเป็นต้องเหมือนกันครับ และเวลาที่ศาลจะนะตัดสินคดีนะครับ เวลาที่ศาลจะตัดสินคดีนะครับศาลจะดูเฉพาะหลักฐานที่อยู่ในสำนวนตำรวจและสำนวนศาลนะครับตามวิแพ่งมาตรา 84เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อันนี้วิแพ่งนะครับ เราเปิดให้ความรู้ทางกฎหมายนะ วิแพ่งว่าด้วยกฎหมายพยานหลักฐาน นะการจะวินิจฉัยปัญหาข้อเท็จจริง นะครับต้องกระทำโดยอาศัยพยานหลักฐานในสำนวนคดีหมายความว่าไงฮะ วิแพ่งมาตรา 4คือพยานหลักฐานต่างๆที่จะใช้ในการพิสูจน์ความจริงพิสูจน์ความผิด ของจำเลยต้องเป็นพยานหลักฐานที่อยู่ในสำนวน พยานหลักฐานต่างๆเนี่ยที่เรามานั่งพูดกันในโซเชียลเนี่ยเป็นพยานหลักฐานนอกสำนวนศาลไม่นำไปตัดสินหรอกครับเข้าใจชัดเจนนะครับ ใครมีอะไรสงสัยถามนะครับเพราะฉะนั้นพยานหลักฐานต่างๆที่คดีทนายตั้มเนี่ยโดนกล่าวหาฉ้อโกงฟอกเงินเนี่ยต้องไปดูว่าพอถึงเวลานั้นน่ะอัยการเอาเข้าสู่สำนวนหรือเปล่าไอ้ที่พวกเราพูดกันอยู่ต่างๆนี้ไม่ใช่พยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความผิดหรือพิสูจน์ความจริงในคดีอาญานะครับชัดเจนไหมครับ นะลองไปหาอ่านเพิ่มนะครับเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าวิแพ่งมาตรา 74 นะครับพี่เดก็ให้ความรู้เพราะฉะนั้นคำวิพากษ์วิจารณ์ นะครับคำพูดต่างๆคอนเทนต์นะครับคอมเมนต์ต่างๆไม่ใช่พยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความจริงในคดีแพ่งหรือคดีอาญา พยานหลักฐานนะครับที่จะใช้ในการพิสูจน์ความจริงคือพยานหลักฐานที่อยู่ในสำนวนของศาลถึงตอนนั้นเนี่ย อัยการต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่สำนวนถ้าไม่ได้เอา ก็ไม่สามารถ นะครับก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกอะไร เอามาเป็นพยานหลักฐานพิสูจน์ความจริงหรือพิสูจน์ความผิดได้นะครับ นะชัดเจน นะครับคดีทนายตั้มนี่ก็หลายวันแล้วผมเองก็เบื่อไม่อยากจะพูดถึงแล้วนะครับอีกสักครู่ไม่เกินเที่ยงเนี่ยก็จะมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องคดีทนายตั้ม ก็มีผู้สื่อข่าวหลายคนก็กำลังจะเข้ามาที่สำนักงานพี่เดนะครับสำนักงานอยู่เลขที่194ซอยรามอินทรา 52/1 ก็คือซอยโรงพยาบาลสินแพทย์ใครมาไม่ถูกก็พิมพ์คำว่าโรงพยาบาลสินแพทย์เดี๋ยววันนี้ก็ นักข่าวก็มาหาผมมาสัมภาษณ์นะครับ มีคนถามว่าทำไมนักข่าวจึงมาสัมภาษณ์พี่เดเพราะพี่เดมีราคา ถ้าพี่เดไม่มีราคานักข่าวไม่มาสัมภาษณ์หรอกครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าทนายเดชาเป็นคนไม่มีราคาเป็นคนไร้ราคานะครับถ้าผมเป็นคนไร้ราคานะครับ นะคนอื่นก็จะไม่พูดถึงผมนะครับมันเหมือนกลลวงอะพูดง่าย พี่น้องประชาชนก็ไปให้โดยเสน่หาได้ให้โดยเสน่หาแต่ปรากฏทนายความที่รับผิดชอบคดีบอกผมไม่ได้สู้คดีแบบนั้น ผมไม่ได้สู้คดีแบบนั้น นี่คือทนายความครับเมื่อเช้านี้ผมก็คุยกับเขาครับทนายความปาเกียวครับฉายาปาเกียวหน้าเขา คล้ายๆปาเกียวทนายสายหยุดเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทนายตั้มพูดในรายการโหนกระแสว่าให้โดยเสน่หานั้น มันคือกลลวงหรือเปล่า เป็นแผนการของทนายตั้มหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะชี้นำให้มันไขว้เขวไปทางอื่นแต่ในความเป็นจริงเวลาเขาสู้คดีทนายความ ได้เปิดเผยแล้วครับว่าเขาไม่ได้สู้คดีแบบนั้น ตอนที่เขาโดนจับปุ๊บให้การทนายไปปุ๊บเนี่ยเขาให้การอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเรื่องของการให้เงินมาทนายตั้มลงทุนคนเดียวเห็นไหมครับคนละเรื่องเลย เพราะฉะนั้น เวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารเราต้องฉลาดและทันนะครับก็คือว่าทนายตั้ม ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสว่า ให้โดยเสน่หาแต่เวลาสู้คดีไม่ได้สู้คดีแบบนั้น แหมโลกนี้เนี่ยมันโลกนี้มันคือละคร โลกนี้คือละคร บทบาทบางตอนเป็นไงหากิ้งลิงกับหมาเพราะนั้นใครที่ฟังรายการพี่เดก็จะรู้ว่าเทคนิคของคนที่เป็นผู้ต้องหา ในคดีอาญานี่มันโคตรจะพลิ้วเลยอะนะพลิ้วเลยเห็นนะเพราะอะไรเวลาออกทีวีให้สัมภาษณ์อย่างแต่เวลาสู้คดีเป็นไงอีกอย่างหนึ่งเลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าหลงทางคดีทนายตั้มเพราะว่าทนายความเขาออกมาแล้วเขาไม่ได้สู้ว่าให้โดยเสน่หานะครับ เสน่หานี่คือสู้คดีกันทางศาลโซเชียลครับศาลโซเชียลก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเสน่หายังไงเสน่หาอะไร อาดิเดแต่ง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 นะครับก็คือตอนนี้ศาลโซเชียลก็ตัดสินไปแล้วไม่ใช่โดยเสน่หาไม่ใช่โดยเสน่หาแต่ทนายความของทนายตั้ม สู้คดีครับ บอกว่าเขาไม่ได้สู้คดีว่าทนายตั้มรับเงินมาโดยเสน่หาเพราะมันไม่ใช่โดยเสน่หานะครับมันเป็นการเอาเงินของผู้เสียหายมาลงทุนคนเดียว แล้วไม่คืนซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการทวงเงินคืนเรื่องการผิดสัญญาหรือกู้ยืมอันนี้คือแนวทางในการสู้คดีของทนายเขานะครับเพราะฉะนั้นบอกแล้วฟังรายการพี่เดแล้วเป็นไงตาสว่าง ฟังแล้วตาสว่างเพราะฉะนั้นใครเป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็เรียนรู้นะครับวิธีการเป็นผู้ต้องหา ว่าท่านจะต้องหลุดคดีอย่างไรอะไรไงเพราะคำว่าผู้ต้องหาเนี่ยมันต้องมีลีลาแล้วครับ นะครับ นะผมก็สงสัยทนายตั้มมีความรู้จบเนติบัณฑิตเอ๊ะทำไมไปพูดว่าให้โดยเสน่หาเนี่ยแสดงว่าอะไรเบี่ยงเบนประเด็นไปทางอื่น นะครับนะคนก็ไปกันใหญ่โดยเสน่หาโดยเสน่หาแต่เวลาสู้คดีไปคนละเรื่องเลย แล้วก็เวลาที่เขาจะ ชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเนี่ยเขาก็ดูจากคำให้การของทนายตั้ม นะที่กองปราบเขาไม่ได้ดูว่าทนายตั้มไปให้การไว้ตามสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆว่าอะไรนะครับนี่ครับนี่ครับคือนะครับทนายความปาเกียวนะครับทนายความสายหยุดนะครับให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าการสู้คดีแม่งเป็นคนละทางเลย สรุปแล้วก็ทนายตั้มแม่ง ให้การไปเลยเรื่องให้โดยเสน่หา นะคนก็หลงทางแล้วล่อกันใหญ่ไม่มีการให้โดยเสน่หา71 ล้านจะให้โดยเสน่หาเรื่องอะไรแต่เวลาสู้คดีทนายตั้มสู้อีกแบบครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครจะเป็นผู้ต้องหาก็ลองดูนะเผื่อจะเลียนแบบได้เพราะบอกแล้วรายการพี่เดย์ให้แต่ความรู้